เอามาดูต่อกันที่เรื่องราวของคุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นกันหน่อยดีกว่า
อืม ค่ะ
คู่กรณีของไฮโซแชมป์จิรัฎฐ์ที่คราวก่อนนู้นนะคะได้มีการถามไถ่กันไปสภายังอยู่ดีหรือเปล่า
เรื่องยังไม่จบนี่
เรื่องยังไม่จบนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยในคดีไฮโซแชมป์ฟ้องกลับรัศมีแขค่ะก็ให้ทนายความส่วนตัวไปรับฟังข้อกล่าวหาที่ศาลอาญาส่วนเรื่องคดีความที่เกิดขึ้นที่พัทยาในส่วนของรัศมีแขที่ฟ้องไฮโซแชมป์เนี่ยหลังจากที่ต้องเลื่อนเพราะว่าโควิด -19 นี่นะคะล่าสุดเดือนมิถุนายนศาลนัดทั้งคู่และส่วนตัวรัศมีแขยอมรับตรงๆเลยบอกว่ายังผวานะไม่กล้าดูคลิปเหตุการณ์ในวันนั้นที่เกิดขึ้นเป็นฝันร้ายเลยที่ไม่เคยหายไปจากใจเขาอ่ะปิดท้ายสั้นๆกับเพื่อนซีดีเจมะตูมค่ะล่าสุดรับโทรศัพท์เพื่อนแล้วนะแต่ว่าขอพัก2
ค่ะ
เดือนก่อนจะกลับมาทำงานอีกครั้งค่ะ
หลังจากรอบที่แล้วไปแล้วด้วยสถานการณ์โควิดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็เลยมีความจำเป็นว่าส่งแต่ทนายไป ก็เดี๋ยวแขกก็คิดว่าก็น่าจะต้องไปอีกแล้วก็ยังไม่เสร็จ เรื่องทุกอย่างโอเคหมดละพี่แจ็คแต่ว่าเรื่องสภาพจิตใจอันนี้ แม้กระทั่งแบบว่าต้องดูคลิปหรืออะไรก็ขออนุญาตไม่ดู เพราะว่าเราไม่ต้องการมี memory นั้นแบบมาอยู่ในกับตัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ตูมรับโทรศัพท์ยังคะ
อ๋อคุยกันแล้วฮะก็ไปคุยนะโอเค happy อะไรเงี้ย enjoy ก็ถือว่าพักผ่อนไปอะไรแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะกลับมาทำงาน
เรื่องไม่ดีใครก็ไม่อยากจำนะขวัญเนาะก็ขอให้มันผ่านไปแล้วก็จดจำแต่เรื่องราวดีๆนะคะพี่หมีแข
อืม ใช่ค่ะ